ครับผมก็กลับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะมาพบกันเช่นเคยเนาะพี่น้อง กนกรทัพราชพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็ วันนี้จะพามาดักหนูคือเก่าพี่น้องได้เวลา ยามเย็นพี่น้องก็จะพามาดักหนูเนาะเป็นกับเล็ก ยี่สิบกว่าหลังพี่น้อง เหยื่อก็จะประมาณเดิมๆมาพี่น้องมันสำปะหลัง คลุกด้วยแป้งเภสัชนะพี่น้องวันนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยก็คือ ได้หอยมาหอยจูบอ่ะพี่น้อง ได้หอยจูบมาประมาณสักสิบตัวนะพี่น้องเนาะ มาลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้พี่น้องอ่ะไปดูกันพี่น้อง ไปหาดักกันเลยพี่น้องจะมีผลงานมีตัวมีแต้ม พอเป็นกับเขาหรือเปล่าพี่น้องอ่ะไปครับผม พี่น้อง เวลาจับกับเล็กให้จับนี่เนาะพี่น้องมันจะได้ไม่หนีบไม่ดีดมือเนาะพี่น้อง ถ้ามันดีดปุ๊บ ตรงกระเดื่องมันจะดีดมือเราออกพี่น้อง อ่ะแล้วก็จะไปดักหลังนี่หลังแรกพี่น้อง ตรงนี้เนาะ ไปดูกันพี่น้อง ไปครับผม แล้วก็ใส่เรียบร้อยเนาะหลังแรกพี่น้องนี่ เรียบร้อยหลังที่หนึ่งพี่น้องแล้วก็ขยันเข้าตัวไปใส่หลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูไม้ต่อไปพี่น้อง ที่ดักต่อไปเนาะจะมีที่ดักไหมพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วเราขอบ ห้วยขอบหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แห้งแล้งหมดแล้วไม่รู้ว่าจะมี รอยหนูรอยหนูกุยหรือเปล่าพี่น้องรอยเดินไหม ถ้ามีนักกองก็จะใส่ทิ้งๆไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปดูกันพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าเป็นหนูอะไรเดินเนาะพี่น้องเนาะ ท้องขาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจพี่น้องเพราะว่า มันไม่มีรอย ที่มันชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ติดเตียนพี่น้อง อ๋อ ก็ขออนุญาตไปหาดู บอลต่อไปก่อนพี่น้องเพราะว่าบอลนี้ก็ ยังไม่ ชัวร์พี่น้อง ดักทิ้งดักขว้างก็ เปล่าประโยชน์พี่น้องเพราะว่า เสีย เสียเวลาฟรีๆพี่น้อง ก็มีแต่รอยทางเดินเก่าๆเลยพี่น้อง น่าจะเป็นหนูทองขาวนะพี่น้องเนาะ วิ่งตามขอบนี่ ทางก็เตียนๆอยู่พี่น้อง เนี่ย ลอยออกมาอยู่พี่น้อง นี่เป็นทองขาวเลยพี่น้อง ลอยออกมาอยู่ เดี๋ยวคนดูให้ชัวร์ก่อนพี่น้อง ค่อยวางหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ทางนี้ก็ มืดละมั้ง เนี่ยจะมีธงเขาอยู่พี่น้อง ธงรอยเขาดักเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตเดินดูก่อนพี่น้อง มีแล้วแล้วก็จะดักให้ดูนะพี่น้องเนาะก็บรรยากาศเย็นๆ ก็ประมาณนี้พี่น้องแห้งแล้งหมดละ ตามป่าเขานะพี่น้องแล้วก่อนเพิ่งรักดักได้หลังเดี๋ยวอยู่เลยพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปดูไม้ก่อนพี่น้องไปดูที่ ที่จะดักก่อนพี่น้อง ครับผม มืดก่อนพี่น้อง เหลือเจ็ดหลังพี่น้องดักไม่หมดเลย ดักได้ประมาณสิบกว่าหลังพี่น้อง โอ้ ประมาณเกือบยี่สิบหลังแล้วพี่น้องเนาะดักได้เนาะ เหลือเจ็ดหลังไม่ทันพี่น้อง ของเก่ามี สิบสาม ดักสามได้ประมาณสิบห้าสิบหกหลังเองพี่น้อง นี่เหลือเจ็ดหลังดักไม่ได้พี่น้องอ่ะ ยังไงก็ มืดค่ำละ แล้วก็ขออยากขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องค่อยมาลุ้นพรุ่งนี้ตอนเช้าด้วยกันพี่น้อง ไปครับผม อ่ะพี่น้อง ก็อรุณสวัสดิ์ครับผมตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง มาดูสภาพบรรยากาศ มีอากาศฝนพี่น้องฝนตกอยู่ทางอำเภอเนาะ อำเภอตาพระยาพี่น้อง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ มาถึงหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูไปรุ่น กับเล็กกันพี่น้อง จะมีตัวมีแต้มไหมวันนี้ก็ เหยื่อทีละก้อนใช่เนาะดักหนูวันนี้ก็คือ มันสำปะหลังคลุกแป้งเภสัชแล้วก็ เหยื่อหอยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า วิธีการดักหรือว่าการวางกับดักนะก่อนก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะถ่าย ให้พี่น้องได้เห็นทุกหลังเนาะพี่น้องหรือว่า ถ่ายหมดทุกหลังทุกคันเนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะทำให้การ ถ่ายทำนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเพราะว่า หาที่ดักลำบากพี่น้องแล้วก็มืดค่ำแล้วก็แล้วก็เลยดัก ไว้ไม่สามารถที่จะให้พี่น้องได้ดูได้เห็น ครบทุกอย่างทุกขั้นตอนนะพี่น้องวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเก็บกู้กับเล็กคือเดิมพี่น้องไปไปดูกันครับผม อ่ะพี่น้อง ไปเริ่มดูกันเลยพี่น้อง ก็ บรรยากาศแต่ก่อนก็จะดักไว้ทั้งนี้พี่น้อง <coughs> เลาะขอบน้ำนี่ประมาณ สี่หลังแล้วพี่น้อง <coughs> สามสี่หลังแล้วก็ แนวหัวคะนานี่พี่น้องนี่ หัวคะนานี่เนาะ ดัก ประมาณห้าหกหลังพี่น้อง ก็ประมาณสิบกว่าหลังเนาะพี่น้องเกือบเกือบเกือบยี่สิบหลังอะ แต่ไม่แน่ใจว่าเกือบเท่าไหร่ <laughs> ถึงเท่าไหร่เนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ดักเมื่อวานนี่ก็ มันดักไม่ทันพี่น้องอ่ะไปลุ้นกันครับผมเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่าดักกี่หลังทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปดูกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ลำตะมันไปกินพี่น้อง หลังแรกก็จัดแล้วพี่น้องนี่ นี่ เอาตะมันไปกินผมครับผม เอา ไปดูหลังต่อไปพี่น้อง ไป ไปดูกันต่อพี่น้อง <coughs> หลังแรกก็กินแต่ เอาแต่มันไปกินแล้วพี่น้องเอ้ย ไปดูหลังต่อไป จะมีแต้มหรือเปล่า โอ้ หลังที่สองก็ หอยพี่น้อง ไม่เอาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปดูหลังต่อไปพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ไปตามกันต่อครับฝากลองหึมๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วพี่น้องเนาะ ไปดูกันต่อครับ ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ก่อนรักไงมึงน้อย เดี๋ยวดูพี่น้อง โอ้ มีตัวเอาเลยพี่น้องนี่ เอาไปดูกันต่อพี่น้อง เอา ไปดูหลังต่อไปครับผม ฝนก็จะตกพี่น้องเอ้ย มีตัวมีแต้มให้นกรไหมนี่พี่น้อง ไหน โอ้โห พี่น้อง หอยก็ไม่กินพี่น้อง หมดตัวแล้วนี่เอาไปดูหลังต่อไปครับผม พี่น้อง ไปดูกันต่ออุ้ยพี่น้อง เรียบร้อยนี่พี่น้อง นี่ เฮ้ย หนึ่งแต้มพี่น้อง มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวกองขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะฝนก็มาแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง ไปตามกันต่อพี่น้องดู โอ้ ฟ้าฝนมืดตึ๊บเลยพี่น้อง นี่เอาเดี๋ยวก่อนขออนุญาตไปรุ่นก่อนพี่น้องไปรุ่นกันเนาะ ไปครับผม อู้พี่น้องนี่แต้มสองพี่น้อง เออเฮ้ย นี่ครับผม แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องฝนฟ้าลมแรงมากเลยเอาไปตามหลังต่อไปพี่น้อง จะมีตัวมีแต้มให้เพื่อนนครไหม นี่ครับผมโอ้เรียบร้อยพี่น้อง แต้มสามครับผมนี่พี่น้อง แต้มสามครับ มาแล้วครับผม แต้มสามเอานครขออนุญาตจัดการจัด เก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปทีเดียวผม เนาะพี่น้องเนาะอู้ลมแรงมากเลยพี่น้อง นี่ครับผม เอาแล้วก็ขออนุญาตจัดเก็บก่อนพี่พี่น้อง อู้พูดผิดพูดถูกแล้ว อ่ะพี่น้อง ไปดูกันต่อ หัวขนาดนี่อีกหลังเดียวพี่น้อง ไปดูกันครับนี่หมายนะกอนเนาะพี่น้องเนาะ ก้อนหมายไว้เฮ้ยดำๆพี่น้อง ดำๆพี่น้องนี่ นี่ครับผม พี่น้องแต้มสีมาแล้วครับผม เอาแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง เฮ้ยแต้มสีมาแล้วครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ไปดูกัน ลมฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องอุ้ย รีบนิดนึงแล้วพี่น้องอู้พี่น้อง มองไปแต่ไกลเลยพี่น้องอุ้ยแต้มที่ห้าพี่น้อง แต้มที่ห้าครับผม นู่นพี่น้อง เอานครจะปลดให้ดูตัวนี้พี่น้องใหญ่จริงตัวนี้ พี่น้อง สุดยอดพี่น้องแต้มที่ห้าครับผมเอามาดูกันพี่น้อง พี่น้องมาดูกันพี่น้อง โอ้ ทนจริงพี่น้องตัวนี้ นี่พี่น้อง ทนจริงตัวนี้พี่น้องสุดยอดครับผม อุ้ยหมด โอ้โหสุดยอดครับผม อืม แต้มที่ห้าพี่น้องเอ้ย ผลงานแต้มที่ห้าพี่น้องเหยื่อมันซับพี่น้อง หอยไม่เข่าพี่น้องหอยไม่เข่าเนาะ โอ้โหพี่น้อง ที่โดนมันซับทั้งนั้นเลยพี่น้องเอาไปรุ่นหลังต่อไปอีกหลังเดียวพี่น้องไปครับผม อ่ะพี่น้อง ไปดูกันต่อหลังสุดท้ายพี่น้อง จะมีตัวมีผลงานหรือเปล่า ขอบสระเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับแล้วก็ดักไว้นี่ เดี๋ยวดูก่อนพี่น้องโอ้โห ไม่เอาไม่เล่นเลยพี่น้อง มันซับเอาเดี๋ยวไปปิดผลงานกันพี่น้อง ดูพี่น้อง ท้องฟ้าพี่น้องมืดตึ๊บเลย ลมก็แรงพี่น้องฝนกำลังจะมาพี่น้อง เอาไปสรุปผลงานกันครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็ สรุปผลงานวันนี้พี่น้อง ห้าแต้มพี่น้องสุดยอด เดี๋ยว ดูกับเล็กก่อนดักกี่หลังพี่น้อง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่หลังพี่น้อง แล้วก็นักกับเล็กสิบสี่หลังพี่น้อง มีแต้มพี่น้องพี่น้องผม นี่ครับ ห้าแต้มพี่น้อง ห้าหางพี่น้อง สุดยอดเลยครับวันนี้นกรใช้เหยื่อเป็นเหยื่อหอยเนาะพี่น้อง เหยื่อหอยนี่ที่นกรใส่พี่น้อง เหยื่อหอยแล้วก็ เป็นเหยื่อ สูตรเก่าที่นกรใช้แล้วพี่น้อง โอ้ลมแรงมากเลยพี่น้องฝนตกทั้งบ้านเลยเดี๋ยวนี้ เอ้า ก็ ขอฝากผลงานนะครับเนาะนกรทัพราชเนาะพี่น้อง ช่วย กดติดตามให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการหาอยู่หากิน ของนกรเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนกรก็ขออนุญาตลำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับเหยื่อวันนี้สุดยอดครับผม ครับผมสวัสดีครับ โอ้โห สุดยอดครับผม